โอ้โห ถูกใจสาย UL เลยครับ สาย UL สายเบสคลาสสิกครับ นี่เลย โอ้โห ดูดีไซน์งานครับ ด้ามจับเป็นเบสบอลนะครับเนี่ย แล้วมาต่อด้วยก๊อก แล้วดูรีซีทครับ ดูรีซีท โอ้ยังสวย นี่คันเป็นงานกาไฟนะครับ ปลายโซลิด นี่ครับ Riffle นะครับ Riffle เป็นรุ่น Finder ครับ ระยะ 6 ฟุตนะครับ 6 ฟุตเป็นคัน2ท่อน Finder เนาะ Riffle Finder เป็นคัน2ท่อนครับ มีแต่คันเบสเท่านั้นนะครับ มันเป็นเวท UL ครับ เวท 48 กุ้งนะครับ ปลาเค็ดเล็ก กระสูบ ได้หมด สวยจริงๆ UL อดใจบ่อยู่แล้ว ราคาบ่แรงครับตัวนี้ทำออกมาได้สวยมาก Riffle Finder ปี WiangSongFishing มาแล้วครับ WiangSongFishing นะครับ เอาครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ สาย UL นะครับ เป็นคันเบสนะครับ สวย